คิดเหมือนกันไหมคะว่าชีวิตคนเรากับพลาสติกเนี่ยก็คล้ายๆกันเหมือนกันนะคะ ตื่นเช้ามาไปทำงานกลับบ้านแล้วก็นอน วนไปวนมาซ้ำๆแบบนั้นแหละค่ะ แต่จะต่างกันตรงที่ว่าเจ้าพลาสติกเนี่ยมันเป็นอมตะค่ะ อายุยืนยาวถึง สี่ร้อยห้าสิบ ปี เพราะฉะนั้นถ้าเธอวนรอบฉัน ฉันก็จะวนรอบเธอ ประเทศไทยประสบปัญหาวิกฤตพลาสติกที่มีจำนวนมหาศาลในช่วง สิบ ปีที่ผ่านมา โดยมีขยะพลาสติกมากถึง สอง ล้านตันต่อปี เป็นพลาสติกแบบใช้ครั้งเดียวทิ้งจำนวน หนึ่งจุดห้า ล้านตัน และถูกนำกลับมาใช้ประโยชน์เพียง ศูนย์จุดห้า ล้านตัน เพื่อลดปริมาณการทิ้งขยะพลาสติกแบบใช้ครั้งเดียวออกสู่สิ่งแวดล้อม และนำขยะพลาสติกกลับเข้าสู่กระบวนการรีไซเคิล ซึ่งจะเป็นการขับเคลื่อนระบบเศรษฐกิจหมุนเวียน และจัดการขยะพลาสติกอย่างครบวงจร จึงเกิดโครงการเปลี่ยนพลาสติกเป็นบุญเมื่อคุณหมุนเวียน
ช่วงที่เกิดเรื่องไวรัสโควิดระบาดทำให้พฤติกรรมของคนไทยเนี่ยมีการปรับเปลี่ยนไปจากเดิมก็มีการสั่งอาหารมารับประทานที่บ้านมากขึ้นถึงสามเท่านะครับทำให้เกิดขยะที่เกิดจากภาชนะในการส่งอาหารจำพวกถุงพลาสติกกล่องโฟมเพิ่มขึ้นถึงแปดร้อย ตันต่อวันครับ
ถ้าเราพูดถึงสิ่งที่เราเรียกกันว่า circular economy หรือเศรษฐกิจหมุนเวียน ขยะพลาสติกเมื่อเกิดขึ้นแล้ว สิ่งที่ดีที่สุดก็คือ มีการเก็บรวบรวม มีการแยกแยะประเภทให้ถูกต้อง จากนั้น ภาชนะหรือผลิตภัณฑ์ทั้งหลายต้องมีการทำความสะอาดก่อน การนำไปรีไซเคิลต้องทำให้เกิดเป็นชิ้นเล็กๆ เมื่อได้บดให้ขนาดเล็กลงมาแล้ว จึงนำกลับเข้าไปในเครื่องจักรเพื่อหลอมนะครับ ออกมาเป็นชิ้นงานใหม่
โครงการเปลี่ยนพลาสติกเป็นบุญเมื่อคุณหมุนเวียน สามารถทำได้โดยการส่งคืนขยะพลาสติกแบบใช้ครั้งเดียว ได้ที่หน่วยงานราชการและภาคเอกชนที่เข้าร่วมโครงการ ซึ่งจะถูกรวบรวมนำกลับเข้าสู่กระบวนการรีไซเคิลเพื่อใช้ประโยชน์ใหม่ เปลี่ยนขยะเป็นจีวรพระเสื้อผ้า เป็นที่มาเปลี่ยนพลาสติกเป็นบุญ
ซึ่งขณะนี้เราก็รณรงค์นะครับให้คนนะครับในร่วมร่วมกันนะฮะที่จะเอาพลาสติกที่ยืดได้นะฮะสามารถที่จะรวบรวมแล้วก็ไปทิ้งในถังเราเรียกว่าถังวนถุง ซึ่งตรงนี้ก็ถือว่าเราได้ทำบุญด้วยนะครับ เพราะว่า หนึ่งกิโลมีมูลค่า ห้า บาท จะไปช่วยศูนย์ดูแลสัตว์ทะเลของกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม
ก็อยากจะขอเชิญชวนนะครับให้มาร่วมกันในลดจำนวนขยะเหล่านี้นะครับโดยสามารถนำพลาสติกทั้งที่เป็นถุงช้อนส้อมแก้วน้ำเนี่ยมาร่วมกันมารีไซเคิลนะครับเพื่อนำไปใช้ในส่วนของการสาธารณกุศลต่อไป
เธอวนรอบฉัน ฉันวนรอบเธอ วนไปค่ะ วนไป ขยะพลาสติกในมือของคุณจะลดลงได้ ด้วยการนำกลับมาใช้ซ้ำใช้ใหม่ นำมารีไซเคิล ด้วยสองมือของเราเองนะคะ